ใช้เวลาในการประมูลกว่า 1 ชั่วโมง 18 นาทีสำหรับการประมูลคลื่นความถี่รอบใหม่ 4 ย่านความถี่ ทางด้านของประธานกสทช.พร้อมด้วยกรรมการกสทช.ร่วมแถลงผลการประมูลคลื่นความถี่ 850 เมกะเฮิรตซ์ไม่มีผู้เข้าร่วมประมูล ย่านความถี่ 2,100 เมกะเฮิรตซ์มีผู้ชนะการประมูล 1 ราย ได้แก่บริษัท SY Wireless Network จำกัดจำนวน 3 ชุด ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 14,850 ล้านบาท ย่าน 2,300 เมกะเฮิรตซ์มีผู้ชนะการประมูล 1 ราย ได้แก่บริษัท To Move H Universal Communication จำกัดจำนวน 7 ชุด มีราคาสุดท้ายอยู่ที่ 21,770 ล้านบาท ส่วนย่าน 1,500 เมกะเฮิรตซ์มีรอบในการประมูล 1 รอบ มีผู้ชนะการประมูล 1 ราย ได้แก่บริษัท To Move H Universal Communication จำกัดจำนวน 4 ชุด มีราคาสุดท้ายอยู่ที่ 4,653 ล้านบาท ประธานกสทช.ระบุว่าผลการประมูลเป็นไปตามคาด โดยมูลค่าประมูลรวมทั้งสิ้น 41,273 บาทครับ
ผลการประมูลคลื่นความถี่ตามประกาศกสทช.เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่สำหรับกิจการโทรคมนาคมเคลื่อนที่สากล ย่าน 850 เมกะเฮิรตซ์ 1,500 เมกะเฮิรตซ์ 2,100 เมกะเฮิรตซ์ และ 2,300 เมกะเฮิรตซ์ เริ่มต้นเมื่อเวลา 9:30 น.ของวันที่ 29 มิถุนายน 2568 และสิ้นสุดลงณเวลา 10:48 น.ในวันเดียวกัน มีการประมูลรวมทั้งสิ้น มีราคาประมูลรวมทั้งสิ้น 41,273 ล้าน 960,346 บาทนะครับ อันนี้ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม
ประธานกสทช.ระบุด้วยว่าการประชุมคณะกรรมการกสทช.หลังการประมูลคลื่นในวันนี้เป็นเพียงการรับทราบผลการประมูลเพียงเท่านั้น ซึ่งจะมีการประชุมการรับรองผลอีกครั้งในวันพุธที่ 2 กรกฎาคมนี้ครับ